สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมหนุ่มก๊อตแซนสยามนะครับ และในวันนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางมาพูดคุยกับพี่น้องที่อยู่ฝั่งตะวันตกนะฮะที่อำเภอหนองปือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ และได้อยู่กับคุณป้าท่านหนึ่งนะฮะที่ได้ลองหันมา ดูแลสุขภาพด้วยน้ำมังคุดแซนสยามเดี๋ยวเราลองมาสัมภาษณ์คุณป้าท่านนี้ดู สวัสดีครับคุณป้าคุณป้าชื่ออะไรครับ
ชื่ออำไพค่ะ
ชื่อป้าอำไพ
จ้ะอำไพแป้นเขียวจ้ะ
นามสกุลแป้นเขียวเนาะ
จ้ะ
คุณป้าอำไพแป้นเขียวนี่อายุกี่ปีแล้วครับ
อายุห้าสิบ ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าปี
จ้ะ
อ่าอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
สิบสอง
สิบสอง
หมู่ จ้ะ
หมู่
หมู่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ
หมู่ยี่สิบเอ็ด
จ้ะ
ตำบล
ตำบลหนองปือ
ตำบลหนองปืออำเภอหนองปือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
จ้ะ
คุณป้าฮะก่อนหน้านี้คุณป้า ก่อนที่จะได้มาดื่มน้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยคุณป้า มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพยังไงบ้างครับ
เป็นปวดหลังแล้วก็กรดไหลย้อนจ้ะ
ปวดหลังกับกรดไหลย้อน
จ้ะ
อ่าเริ่มอาการปวดหลังก่อนอาการปวดหลังนี่เป็นยังไงครับ
ไป ไปเอ็กซเรย์หมอเขาว่าเป็นกระกระดูกคดงออะไร
กระดูกคดงอที่สันหลัง
จ้ะ
ทำงานได้ไหมครับ ทำงานได้เป็นปกติไหมอย่างยกของหรือว่าอะไรเงี้ย
จ้ะที่แรกยกของไม่ไหว <laughs> จ้ะนี่ก็มาดื่มน้ำ
อืม
มาดื่มน้ำมังคุด
ยกของไม่ไหวเวลายกของแล้วปวดหลังไหม
ปวดจ้ะปวดเหมือนมันงอลงงอลง
อืมก็คือเหมือนกับ
จ้ะ
คล้ายๆหลังเราค่อมลงอย่างเงี้ยเหรอครับ
จ้ะ ค่อมลงค่อมลง
แล้วหมอเขาบอกไหมครับว่า สามารถรักษาได้ไหม
จ้ะหมอเขาก็ เขาก็ไม่ว่าอะไรจ้ะ
หืม สามารถอ่าที่คุณป้าไปหาหมอเนี่ยคุณหมอตรวจแล้วว่ากระดูกเนี่ยมันคดงอ
จ้ะหมอเขา
สามารถทำให้มันตรงขึ้นมาเหมือนเดิมได้ไหมครับ
เขาว่าไม่ให้ทำงานหนัก
ไม่ให้ทำงานหนัก
จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
อ่าคุณป้าแล้วก็อีกโรคหนึ่งคือกรดไหลย้อน
จ้ะ
นะครับอาการเป็นไงครับ
พอกินพอกินอะไรเข้าไปเมื่อมันจุกต่ำคอห้อยเนี่ย
อืม
<laughs> จ้ะ
แสบ
แสบแสบเนี่ยเจ็บพอกินอะไรแล้วนั้นเหมือนตลอด
แสบไหม ครับ
จ้ะยันกระเพาะ
ทีนี้เราพออาการเป็นอย่างนี้แล้วได้ลองมาดื่มน้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยอาการเหล่านี้เป็นไงครับ
ดีขึ้นจ้ะ
จากที่เคยแสบ
เมื่อ จ้ะ
หน้าอก
เมื่อว่าหายไปเลย
กรดไหลย้อนเนี่ยเป็นอีกไหมครับ
<laughs> ไม่เป็นเลยจ้ะ
ไม่กลับมาเป็นอีกเลยเหรอครับ
จ้ะ
แล้วโรคปวดหลังอ่ะ
ก็ทำงานได้ตัดอ้อยได้ <laughs> จ้ะ
ตัดอ้อยได้อ๋อทำงานตัดอ้อยด้วย
จ้ะ
อืมตัดอ้อยนี่ก็ถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันนะ
จ้ะ
อืมแล้วปวดหลังนี่กลับมาปวดอีกไหมครับ
ปวดก็ไม่มาก จ้ะทนไหว
ปวดไม่มาก
<chuckles>
หลังจากที่ได้ดื่มน้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยได้ไปตรวจอีกไหมครับ
ไม่ได้ตรวจ <chuckles>
ไม่ได้ตรวจเลย
จ้ะ
คือมั่นใจแล้วว่างั้นเถอะ
จ้ะ ทำงานได้ <chuckles>
<laughs> อ่าดื่มมากี่ขวดแล้วครับ
สิบสอง ขวด
อ๋อสิบสองขวดก็โหลหนึ่งพอดีเนาะ
จ้ะ
อ่า ฟังจากวิทยุ
จ้ะ จ้ะ
ตอนที่ฟังอยู่เนี่ย เกิดความเชื่อไหมครับว่า คนสัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์จริงหรือเปล่า
ก็ฟังนาน เหมือนกันกว่ากว่าจะตัดใจได้
ฟังนานเหมือนกัน นะครับ อ่า พอ
<chuckles>
มาถูกสัมภาษณ์กับตัวเองแล้วรู้สึกยังไงครับ
จ้ะ ดีขึ้นจ้ะ
รู้สึกตื่นเต้นไหม
จ้ะ <chuckles>
ว่า มาสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง
จ้ะ ตื่นเต้นจ้ะ
อืม ครับฮะนี่คุณป้าอยากจะฝากบอกอะไรถึงคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ทางบ้านอยู่ขณะนี้ไหมครับ
จ้ะ ถ้าใครเป็นโรคนี้ก็ ลองกินดูจ้ะ <chuckles>
ก็ลองเนาะ เอาง่ายคือ ไม่ลองก็ไม่รู้อะว่าดีจริงไม่จริงนะครับ ในทางบริษัทแซนสยามก็ขอขอบพระคุณคุณป้านะครับ ที่ให้เดินทางมาสัมภาษณ์ในวันนี้ถึงที่นี่เลยที่อำเภอหนองปรือ
จ้ะ
นะครับ ขอขอบพระคุณครับ
จ้ะ